ซึ่งมันก็จะเลยไปแล้ว
อารมณ์มันนิ่ง
อันนั้นจะเลยคณิกะสมาธิไปแล้ว
ๆเลยไปแล้วมันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรหรอก
มันลึกไปแล้ว มันจะลึกเกินไปฮะอันนี้ถอยกลับมาพอถอยกลับมาแล้วเรารู้ตัว
แต่พอ ถอยกลับมาเป็นขณิกสมาธิตรงเนี้ย
เราตอนนั้นก็เกิดตัวผู้ดูด้วยเรารู้สึกตัวด้วยเรารู้สึกตัวด้วยแล้วเราก็รู้ว่าตอนนี้เราดูรูปนั่งอยู่
ความรู้สึกตัว รู้สึกตัวแบบวิปัสสนา ก็มารู้รูปนั่ง
อันนั้นก็คือเป็นคณิกะสมาธิแล้วก็เกิดวิปัสสนา
ใช่ตรงเนี้ยไม่ยากหรอกถ้าหากว่าเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะบอกอุบายคลายกรรมฐานตรงนั้นนะแล้วก็เปลี่ยนมาเจริญวิปัสสนาได้เลย
ครับ ครับสาธุครับ อ่า ครับครับ
และถ้าจะว่าไปแล้วคนที่เจริญวิปัสสนาล้วนๆเนี่ยกับคนที่เจริญสมถะภาวนาแล้วมาเจริญวิปัสสนาเนี่ย คนที่เจริญสมถะภาวนาข่มนิวรณ์ได้เนี่ยแล้วมาเจริญวิปัสสนาเนี่ย มันดีกว่าคนที่เจริญวิปัสสนาล้วน
อืม
พอวิปัสสนาล้วนเนี่ยมันยังต้องคอยมา
เหนื่อยยาก
<laughs>
ลำบาก
มาคอยไอ้อะไรฟุ้งซ่านคิดนึกปรุงแต่งกันเนี้ย
เครียด เออ ผมรู้สึกเลยว่าสมถะ สมาธิเนี่ยช่วยได้หลายอย่างเลย แทนที่เราบางคนเนี่ยนะเครียดทั้งวันเลยฟุ้งไปทั้งวัน หรืออะไรต่างๆเนี่ยพอใช้สมาธิเข้ามาควบคุมมันเนี่ย แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือแค่แป๊บเดียวเราก็หยุดได้ละหยุดไอ้นิวรณ์หยุด
ทั้ง
ต่างๆได้
ใช่ก็อย่างนั้นแต่มันข่มนิวรณ์ก่อนแล้วก็เจริญวิปัสสนามันง่าย
มีประโยชน์มาก มัน ไม่งั้นมันจะทำวิปัสสนาไม่ได้บางคนทำไม่ได้เลยเพราะว่ามัน
ได้ นิวรณ์มันคอยก้มลุม
ฮะ
เช่นอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านมันจะมาเป็น ระยะระยะของมัน และคิดนึกปรุงแต่งมันก็มาเป็นระยะของมันมันเป็นปกติของมัน แต่ว่าไอ้คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านมันก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา
แต่ถ้าสติแรงขึ้นโดยอัตโนมัติเนาะ ถ้าสติเราดีขึ้น ไวขึ้น ความฟุ้งซ่านก็จะลดลงไปอย่างที่ผมบอกว่า มีคำมี สัญญาขึ้นมาแค่คำเดียวเราหยุดเลย ไม่ไปเป็นประโยคด้วยซ้ำมันหยุดได้เลยเพราะว่านั้น คือสติมันเร็วพอ ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ว่ามันนานกว่ามันใช้เวลาหลายวันมากกว่าจะถึงจุดนั้น
แต่จริงๆแล้วพวกความเพียรกับสติเนี่ยก็เป็นองค์ของสมาธิ
ครับ
มันสามารถจะ อย่างที่เล่าไปแล้วมันข่มนิวรณ์ได้เหมือนกัน
อืม
เช่นฟุ้งซ่านมามันก็สงบแล้วนะ
ก็ถ้าใครเป็นประสบการณ์ว่าถ้าใครฟุ้งซ่านมากแล้วเขาไม่เอาเลยเนี่ย <laughs> ลองมาใช้สมถะมาแก้
แต่จริงๆแล้วที่จะนำเสนอตรงนี้
ช่วยได้เยอะ ฮะ
ไม่ต้องไปทำสมถะมาก่อนก็ได้
อ่า
เจริญวิปัสสนาตัวนี้แหละแต่ใช้ความเพียรกับสติเป็นองค์ของสมาธิตรงนี้
อืมต้องใช้แต่ต้องใช้ความพยายามเยอะเยอะพอสมควร อืม
แล้วก็เราต้องไม่รังเกียจฟุ้ง
อืม
เพราะฟุ้งก็เป็นนามธรรมอย่างหนึ่งเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นหน้าที่ของเขาอย่างหนึ่ง เขามีหน้าที่ของเขาเขาก็จะทำหน้าที่ของเขา
แต่บางคนใช่ฮะมันไม่ใช่รังเกียจฟุ้งครับบางคนมันฟุ้งจนจะอยู่ไม่ได้เอาเลยจะกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือ
นั่นแหละ นั่นแหละคือเขาชอบไม่ฟุ้งไงเขาก็เลยอยากจะให้มันสงบ
อ่าคืออันนั้นคือ อันนั้นคือถ้าระดับนั้นแล้วเนี่ยเอาสมถะมาแก้เนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีการแก้ที่รวดเร็วแล้วก็
ก็ทำได้
ฮะ
อันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัย
แต่ห้ามใช้นานเท่านั้นเอง
แต่ว่ามันต้องรู้วิธีที่จะอ
ใช้มาแก้ ฮะ ครับ
อกจากสมถะภาวนาตรงนั้น แล้วก็เปลี่ยนมาเจริญวิปัสสนาใช่ไหม
ครับ
จริงๆมันก็ทำได้นะ
แต่ห้ามไม่ให้ไปถึงฌานเท่านั้นเองให้แค่ระดับ
มัน
ระดับความสงบ
ถึงได้ฌานมันก็ออกจากฌานก็จะมาเลยเจริญวิปัสสนาก็จะได้อีกเหมือนกัน
ครับครับ
แต่ว่ามันน้อยคนที่จะได้ฌาน
ครับ
เอาแค่ข่มนิวรณ์ได้ก็ใช้ได้แล้ว
ก็พอแล้วฮะข่มนิวรณ์ได้ก็
นะเจริญวิปัสสนาต่อก็ได้
มีประโยชน์มากแล้วมีประโยชน์มากแล้วครับ
ใช่ อันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละบุคคล
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ฟังมาคนที่เจริญสมถภาวนาเนี่ย พอ จิตมันสงบแล้วมันก็ยินดีพอใจเพลิดเพลิน
มันจะติด
แล้วก็ติดนิมิต
อืม
ต่างๆเนี่ยแสงสว่างต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ออก มันจะเพลินอย่างนั้นอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าจะบอกว่าวิปัสสนาจะมาเจริญยังไงมันก็ไม่เอาแล้วอ่ะ มันติดอย่างเงี้ยแหละ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาเจริญวิปัสสนาด้วยแล้วจะต่อไปไปเจริญสมถะนะ มันจะดีกว่าที่เจริญสมถะมาก่อน
อ่า
แล้วมาเจริญวิปัสสนานะ
แต่เจริญธรรมศาสตร์มาก็ได้แต่อย่าให้ถึงฌานเพราะถ้าถึงฌานมันจะแก้ยาก
ใช่มันจะไปติดนิมิตติดอารมณ์
ครับ
ติดอะไรต่างๆพวกนั้นแล้วมันจะออกยาก แล้วจะมาเจริญวิปัสสนามันก็ไม่เอา
อืม
แต่ถ้าเจริญวิปัสสนาก่อนนะได้ความรู้สึกตัวเนี่ยเรื่องรู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ยแล้วจะไปเจริญสมถะอีกก็ได้
อืม
แล้วต่อมาเจริญทั้งสองอย่าง ควบคู่กันไปเลยก็ได้
ครับ
เจริญสมถะบ้างเจริญวิปัสสนาบ้างควบคู่กันไป สลับกันก็ได้
อย่างนั้นเจริญวิปัสสนาให้รู้เป็นรูปเป็นนามก่อนแล้วไปเจริญสมถะทีหลังจะดีกว่า
ดีฝ่าเพราะมันจะได้ไม่หลงไม่เพลิดเพลินกับอารมณ์ของสมถะ
อ่า อ่า เพราะเรารู้ตัวแล้วเรามีสติเรามีสัมปชัญญะแล้วพอมีสัมปชัญญะแล้วเราก็ควบคุมสมถะของเราได้
ใช่แล้วต่อไปเรื่องความรู้สึกตัวที่เป็นสมถะก็มี
อืม
ความรู้สึกตัวที่เป็นวิปัสสนาก็มีแล้วมันจะไม่หลงมันจะแยกกันออก แต่ถ้าคนเจริญสมถะอย่างเดียวเนี่ยความรู้สึกตัวมีแต่มันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามแต่ตัวเองก็ไม่รู้
และอีกอย่างสำคัญคือเราต้องเปิดใจแล้วเราต้องไม่มีทิฏฐิมานะ
มันต้องเปิดใจคุยกันแล้วก็เล่าความรู้สึกให้ฟังแล้วเดี๋ยวคนที่จะช่วยแนะนำถึงจะช่วยได้
อืม
เหมือนกับหมอก่อนที่จะเยียวยามันต้องรู้สมุฏฐานของโรคก่อนคนป่วยก็ต้องเล่ามาว่ามีอาการเป็นยังไง เป็นมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงหมอจะได้วินิจฉัยได้ถูกและเป็นโรคอะไรบ้าง บางทีบอกว่าปวดหัวเอายาแก้ปวดหัวไปกินเอาเป็นโรคกระเพาะอีกเอาปวดท้องอีกเนี่ยมันต้องกินยาแก้โรคกระเพาะด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเล่าอาการต่างๆให้ฟังแล้วหมอจะได้เยียวยาได้ถูก
ถ้าอย่างนั้นการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย เป็นทางที่ถูกแล้วตั้งแต่เป็นควรจะเป็นทาง สายแรกเลยก็คือ เพื่อจะให้เรามีสัมปชัญญะและเราก็จะรู้ตัว ใครก็อยากจะไปศึกษาทางสมถะอะไรก็แล้วแต่ควรจะมาศึกษาวิปัสสนาก่อนเนาะ
ใช่ควรเป็นอย่างนั้นแล้วจะยกตัวอย่างเช่น อาลาลดาบทอุทกดาบทเนี่ยทำสมถะภาวนาจนได้ฌาน ฌานที่7ฌานที่8และพระโพธิสัตว์ก็ไปเรียนรู้กับอาลาลดาบทอุทกดาบท เจ้าชายสิทธัตถะจึงรู้ว่าอันนั้นไม่ใช่ทางพ้นจากทุกข์
อืม
พอตายแล้วมันก็ไปเกิดในพรหมโลก แต่ต้องมาเจริญวิปัสสนา นะจึงเจริญเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ย หรือเจริญโพธิปักขิยธรรม37ที่ว่าไปแล้วนี่แหละเริ่มตั้งแต่สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7นี่แหละ เนี่ยมาเจริญวิปัสสนาแล้วจึงเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ แล้วก็จึงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ต้องไปทางนี้เรียกว่าทางสายเอก
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าทำได้ทั้งสองอย่างทั้งสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาก็ได้ แต่ต้องมีอุบายหรือมีคนแนะนำ
ต้องแต่ว่าทางที่ดีแล้วผมเห็นว่าควรจะศึกษาทาง
ศึกษาทั้งสองอย่าง
วิปัสสนาก่อนวิปัสสนาก่อนที่จะไปสมถะไม่งั้นเนี่ย
ใช่
มันจะทำให้เราติดยึดแล้วก็ที่หนักเลยคือทำให้เรา เข้าใจว่านี้อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็
ใช่
เกิด
เข้าใจผิดแล้วก็หลง
เข้าใจผิดแล้วก็ไม่เปลี่ยนความคิดแล้วก็อันนี้ยากอันนี้แก้ยากมาก เกิดความยึดมั่นถือมั่นน่ะเอาง่ายๆคือมันจะยิ่งแก้ยากเข้าไปใหญ่
ใช่ก็มัน
ถ้าศึกษาธรรมถะก็ไปแค่ระดับที่ว่าใช้ในการข่มนิวรณ์เพียงพอแล้วอย่าไปให้ถึงฌานเพราะมันจะไม่งั้นมันจะไปติดมันจะแก้ยาก ครับ
ใช่ก็ต้องมาเจริญเนี่ย แล้วแต่โอกาส
ครับ
แต่ก็สำคัญคือต้อง ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตร
สาธุครับ
ถ้าปฏิบัติแล้วไม่มีกัลยาณมิตร ผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่รู้และทำให้หลงเข้าใจผิด เพราะว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ต้องอาศัย
แต่บางอย่างคำถามคือธรรมะคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติ การที่เราปฏิบัติถูกต้อง และเรารู้ตัวว่าถูกต้อง อาจจะไม่ถูกก็ได้ถูกไหม
คืออย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันผิดหรือมันถูก แต่เมื่อไหร่มันไปเรียนรู้ทั้งที่ผิดและที่ถูกมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบแล้วมันจะรู้เอง แต่ถ้าเราไปตัดสินซะก่อนว่ามันถูกเดี๋ยวต่อไปมันไม่ถูกอ่ะ มันก็จะเข้าใจไปอีกอย่างนึงนะ แต่ถ้าหากว่าเราเรียนรู้ทั้งสองอย่างทั้งที่ผิดและที่ถูกกันแหละ แล้วต่อไป มันจะรู้เองว่าไอ้ที่ถูกคืออย่างไร และไอ้ที่ผิดมันก็จะเลิกเอง มันต้องอาศัยการปฏิบัติอาศัยการฟังอาศัยการ เปรียบเทียบต่างๆตัวนี้แหละ อาศัยการสังเกตนั่นแหละเป็นตัวเปรียบเทียบ เช่นเปรียบเทียบที่ความรู้สึกตัวอย่างเงี้ยความรู้สึกตัวที่เป็นสมถภาวนาก็อย่างหนึ่งไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรหรอก กับความรู้สึกตัวที่เป็นวิปัสสนาที่มารู้เป็นรูปเป็นนามก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามันได้เครื่องเปรียบเทียบตรงนี้มันจะรู้เองมันจะรู้เลย ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก แต่ถ้าหากว่าได้แต่ความรู้สึกตัวเป็นสมถภาวนา มันไม่เคยได้วิปัสสนาภาวนามันไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกตัวเป็นอย่างไร
ครับ สาธุครับเดี๋ยว คงจะแค่นี้ก่อน
คือตามความเข้าใจของโยมคิดว่า มันดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็เลยต้องเรียนถามท่านนะคะ ข้างก่อนนี้เวลา บริโภคอาหารที่มันถูกใจฮะที่ อร่อย ลิ้นเนี่ยฮะ มันก็เห็นไอ้ กิเลสคือโลภะนะฮะ เห็นกิเลสคือโลภะยินดีพอใจในการกินในการลิ้มในการเคี้ยวอะไรเงี้ยนะฮะแต่ทีนี้พอต่อมาคราวนี้ ไอ้ตัวโลภะอะไรพวกนี้กลับไม่ปรากฏไม่เกิดเพราะเห็นเป็นทุกข์ว่าการกินเนี่ยแก้ทุกข์ให้กับลูกที่เขาหิวนะคะ มัน ก่อนที่จะกินเนี่ยมันมีความหิวเนี่ยเกิดขึ้นรู้ตัวนะคะว่าหิว เพราะฉะนั้นเวลาที่กินที่เคี้ยว ก็ ไม่เกิดความพอใจยินดีในรสอาหารเลยค่ะแต่กลับ ใช้คำว่า มันเหมือนจะร้องไห้ ว่าเราแก้ทุกข์ให้ลูก อันนี้โยมก็ยังไม่แน่ใจว่ากิเลสมันหลอกก็เปล่ามันเนี่ยแก้ทุกข์ให้ลูกที่หิวนะคะกินแต่ละคำเนี่ยแม้มันจะอร่อยไอ้ความยินดีหรือโลภเนี่ยมันก็ไม่เกิด แล้วเวลาไปล้างชามล้างปิ่นโตเนี่ยค่ะมันเห็นว่าต้องทำเนี่ยมัน มีความรู้สึกว่า มันเป็นทุกข์มากเลย ที่มีขันธ์ห้ารูปนามเนี่ยนะคะต้องกินต้องทำแก้ทุกข์ให้มันเนี่ยแล้วมีความรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ อันนี้โยมก็ยังเรียนถามว่ากิเลสมันหลอกหรือเปล่าที่ว่ามีความรู้สึกว่าจะร้องไห้เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวตอนที่เล่ามาที่ว่ามันเป็นทุกข์เนี่ย มันมีคำพูดอยู่ในใจไหม
มันเห็นอาการของความหิวนะคะ
ใช่แล้วมันมีคำพูดอยู่ในใจไหม
แสบท้อง แสบท้อง
มีบัญญัติไหม
มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากมันจะรู้สึก
มีบัญญัติไหม
ความรู้สึกตัวรู้สึกตัวว่าหิวรู้สึกตัวว่าตักใส่ปากแล้วก็เคี้ยวอันนี้มัน จะปรากฏชัดเจนกว่า
นั่นทีแล้วมันมีคำพูดอยู่ในใจเป็นระยะไหม
คิด เวลาที่
ที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วมันมีคำพูดด้วยไหม
เคี้ยว
มีบัญญัติไหมเรามี
มีบัญญัติคำพูด
คำไหมว่าเป็นภาษาไทยไหมว่าโอ้เรา
ที่เป็นคำพูดคำแบบนี้มั่งไหม
แก้ทุกข์เราแก้
อ๋อมีบ้างแต่น้อยค่ะนิดหน่อยประกอบนิดหน่อยไม่
ตรงนี้ให้เรียนรู้นะเรียนรู้ว่าที่เขามีคำพูดบัญญัติอยู่ในใจก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เขารู้สึกที่เป็นทุกข์ อีกก็อีกอย่างหนึ่ง มันอยู่คนละที่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมันมีประกอบว่า อ๋อ กินแก้ทุกข์ให้ลูก
นั่นแหละแล้วมัน
หิวมันมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ยาวมีแทรกหน่อย
นั่นแหละให้รู้ว่ามันมีคำพูดแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะ
ไม่ มีแทรกแต่ไม่นานส่วนมากจะรู้สึกค่ะ
แล้วก็ให้เรียนรู้สองอย่างคือที่มันไม่มีคำพูดอ่ะ
รู้สึก ค่ะ
ที่มันเป็นทุกข์จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจ หรืออยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย
อยู่ที่ ความรู้สึกที่มันปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็ประจักษ์เห็น
นั่นแหละมันอยู่ที่ไหน
อย่างความหิวเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่ามันหิวนะคะ
มันอยู่ที่ใจที่มีคำพูดไหม
มัน รู้สึก ของสภาพที่มันเกิดขึ้นเช่นความหิวเนี่ย มันประจักษ์ชัดเลยว่าหิว ปวดท้อง
นั่นน่ะให้ไปสังเกตว่ามันอยู่ที่ใจ หรืออยู่ที่กายส่วนไหน
รู้สึกที่ท้องเลยค่ะว่าหิว
เป็นความรู้สึกไม่ได้เป็นบัญญัติ
แล้วเวลาบัญญัติเกิดขึ้นมันอยู่ที่ไหน
ไม่ได้เกิดขึ้นมันก็อยู่ที่ใจ
ให้เรียนรู้สองอย่างนี้ก่อน
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม